สวัสดีครับครูโจคนเหล็กช่างไม้จิตอาสานะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงอันตรายของโอโซนนะครับผมโอโซนเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นได้ในการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผมมันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันรายละเอียดกันเลยนะครับ ในกระบวนการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผมเราใช้โหมด เอ ซี ในการเชื่อมนะครับแล้วก็เราจะมีการปรับค่าหนึ่งนั้นก็คือส่วนของ เอ ซี Balance เพื่อที่ทำการเปิดผิวอลูมิเนียม การเปิดผิวอลูมิเนียมนะครับเป็นการดึงออกซิเจนนะครับผมออกจากผิวอลูมิเนียมทำให้อลูมิเนียมเชื่อมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้พอเราดึงออกซิเจนออกไปนะครับออกซิเจนที่ดึงออกไปเนี่ยมันมีออกซิเจนสามตัวที่ดึงออกไปและมันก็จะเกิดพันธะใหม่ขึ้นมานะครับก็จะกลายเป็นออกซิเจนแล้วก็ห้อยด้วยเลขสามนะครับ โอ สาม นั่นเองนะครับผมซึ่งออกซิเจนในอากาศบรรยากาศในทั่วไปเราจะได้เป็น โอ ทู นะครับก็คือ ออกซิเจนสองตัวแต่พอเป็นออกซิเจนสามตัวนะครับผมมันเราก็จะเรียกตัวนี้ว่าโอโซนนะครับผมทีนี้ไอ้ตัวโอโซนเนี่ยโอโซนเนี่ยมันมีในในธรรมชาติและมันสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับผมในธรรมชาตินะครับผมเวลาที่มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเงี้ย โอโซนนะครับผมมันก็จะถูกกระแสไฟฟ้าทำให้กลายเป็นออกซิเจนเป็นโอโซนเป็นออกซิเจนเป็นโอโซนกลับไปกลับมาอย่างนี้ได้นะครับหมายถึงว่าออกซิเจนสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้นะครับผมอันนั้นคือลักษณะของออกซิเจนที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับที่ทีนี้ออกโอโซนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยโอโซนนะครับผมมันจะมีฤทธิ์นะครับผมมีฤทธิ์ในการ clean ในการกัดกร่อนอะไรเงี้ยมากกว่าคลอรีนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมมีฤทธิ์ทำลายล้างเนี่ย มากกว่าคลอรีนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็สามารถที่จะไปทำลายจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยได้เร็วกว่าพวกสารเคมีต่างๆถึงสามเท่านะครับผมดังนั้นจริงๆแล้ว โอโซนเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดได้รับมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นข้อเสียนั่นเองนะครับผมอ่าแต่เราจะเห็นว่าโอโซนมันมีข้อดีในการกำจัดแบคทีเรียได้กำจัดอะมีบาได้กำจัดไวรัสได้ในบางอันนะครับผมและพวกกำจัดพวกราพวกอะไรต่างๆได้นะครับเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคลินิกต่างๆที่เขาแบบว่าไปนอนอบโอโซนแบบนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นของผิวทำให้แบบอายุน้อยลงอะไรเงี้ยประมาณอายุผิวน้อยลงเลยประมาณนี้นะครับผมและบางครั้งก็จะเป็นลักษณะของอ่าโอโซนฆ่าเชื้อภายในรถนะครับผมอ่ามีแอร์บางตัวที่ผลิตโอโซนออกมาเป็นแอร์กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ประมาณนั้นนะครับผมอันนั้นคือโอโซนที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้นะครับผมจากการใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปนี่แหละนะครับผมและหนึ่งในนั้นโอโซนก็ผลิตได้จากการเชื่อมเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเราเห็นว่าจริงๆแล้วเชื่อมเนี่ยเราก็ได้รับโอโซนอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า โอโซนถ้าเกิดเราได้รับมากจนเกินไปนะครับมากแค่ไหนมากคือ ศูนย์จุดหนึ่ง พี พี เอ็ม ใน แปด ชั่วโมงนะครับผมหมายถึงว่าเราเชื่อมแล้วเราดมอยู่กับอลูมิเนียมทั้งวันโดยที่ ไม่ป้องกันอะไรเลยเนี่ยเราก็จะได้รับสารโอโซนมากจนเกินไปจนส่งผลก่อให้เกิดโทษนั่นเองนะครับผมคำถามคือโทษนั้นมันจะทำเป็นยังไงได้บ้างนะครับผมโอโซนก็ถ้าสถานเบาก็จะทำให้เราคัดจมูกนะครับระคายเคืองทางเดินหายใจนะครับผมคนที่เป็นโรคปอดถ้าดมนานๆก็อาจจะเป็นโรคหอบหืดกำเริบนะครับผมแล้วก็ระวังในเด็กนะครับในเด็กที่ปอดเขายังไม่แข็งแรงปอดยังไม่สมบูรณ์นะครับหรือแม้แต่ทารกที่อยู่ในครรภ์ถ้าแม่สูดดมโอโซนตัวนี้เข้าไปมากจนเกินไปก็จะส่งผลทำให้เด็กมีปัญหาเกี่ยวกับปอดด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนั้นคืออันตรายของโอโซนเนาะ ทีนี้ คำถามคือในการเชื่อมมันก็จะมีโอโซนออกมานะครับผมจากกระบวนการที่ในตอนที่แล้วที่ครูโจพูดถึง เอ ซี Balance แล้วมัน clean อ่า clean ผิวยังไงนะครับผมอันนั้นเราจะเลี่ยงได้ไหมเราคงเลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดเราอ่าเราเชื่อมอลูมิเนียมอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชื่อมเป็นมืออาชีพนะครับผมเพราะจริงๆแล้วในการเชื่อมอ่าเป็นอาชีพเนี่ยมันก็จะต้องมีระบบป้องกัน ก๊าซพวกนี้ด้วยนะครับผมดังนั้นโอโซนถ้าเกิดได้รับนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันก็คือออกซิเจนที่เราหายใจนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้รับมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลร้ายกับร่างกายของเราได้เหมือนกันนะครับผมนอกจากนี้โอโซนที่ว่าน่ากลัวแล้วมันยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นอีกในการเชื่อมอลูมิเนียมนั่นก็คือการระเหยของไออลูมิเนียมนั่นเองนะครับผมอลูมิเนียมจะมีจุดเดือดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าองศานะครับตีละ สามพัน องศานะครับผมซึ่งในกระบวนการเชื่อมการอาร์คโดยการอาร์คต่างๆเนี่ยมันก็ให้ความร้อนสูงถึง สามพัน องศาอยู่แล้วนะครับในกระบวนการเชื่อมดังนั้นทุกครั้งที่เราเชื่อมอลูมิเนียมเราก็จะได้สูดดมไอของอลูมิเนียมเข้าไปด้วยนะครับผมซึ่งไอเนี่ยเป็นโลหะหนักและก็เป็นสารพิษแน่นอนเลยนะครับ สารพิษยิ่งกว่าโอโซนอีกนะครับผมดังนั้นตรงส่วนของไออลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับผมหนึ่งเป็นพิษกับปอดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าพวกนี้จะไปจับที่ปอดทำให้ปอดมีปัญหาถุงลมมีปัญหาไปจับตรงทางเดินหายใจก็ทำให้ระคายเคืองนะครับผมสองก็คือเป็นลักษณะของทำให้ไปจับตรงกระดูกทำให้กระดูกมีความบางมากขึ้นนะครับผมอาจจะเข้าไปปุ๊บแล้วมันตกค้างในกระดูกทำให้กระดูกเปราะนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่สามก็คือเป็นลักษณะของกระตุ้นถ้าเราสูดดมเข้าไปบ่อยๆนะครับเชื่อมอลูมิเนียมบ่อยๆจะทำให้ มีโอกาสเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้มากกว่าคนปกตินะครับผมเพราะว่ามันจะเข้าไปจับสะสมในสมองนะครับในไขสันหลังในเส้นประสาทอย่างเงี้ยทำให้เป็นอัลไซเมอร์ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผมอันสุดท้ายข้อที่สี่ก็คืออ่ะก็เป็นสารก่อมะเร็งนะครับผมทำให้ มีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าคนปกตินั่นเองมะเร็งที่เป็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกมะเร็งปอดมะเร็งผิวหนังนะครับผมแล้วก็มะเร็งในโพรงจมูกแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นอันตรายของไอจาก ไอจากอลูมิเนียมนะครับผมดังนั้นในกระบวนการเชื่อมนะครับมันจะมีสารพิษออกมาพิเศษอีกสองตัวนะครับถ้าเกิดเราเชื่อมอลูมิเนียมนั่นคือตรงส่วนของโอโซนนะครับผมซึ่งยังไงก็ต้องออกมาแน่นอนนะครับและก็ไอของอลูมิเนียมซึ่งอุณหภูมิจุดเดือดของมันเป็นจุดที่ เป็นจุดเดียวกับจุดหลอมเหลวนะครับผมที่จุดอาร์คที่ สามพัน องศาดังนั้นยังไงก็ต้องมีไออลูมิเนียมแน่นอนพิเศษมาอีกสองอันนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นพวกฟูมพวกควันพวกอะไรของโลหะในการเชื่อมทั่วไปที่มันปรากฏออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมดังนั้นให้เรารู้เราอย่ากลัวมากนะครับผมแต่ให้เรารู้แล้วก็ให้เราระวังและก็ป้องกันนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเชื่อมอลูมิเนียมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานอยู่ในโรงงานอลูมิเนียมต้องการเชื่อมอลูมิเนียมเชื่อมทั้งวันทั้งคืนหรือเชื่อมมาห้าปีสิบปีอันนี้ก็ควรที่จะหาวิธีในการป้องกันเพื่อให้ ไม่ก่อให้เกิดโรคกับเรานั่นเองเพราะเรา มีการมีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าคนปกตินั่นเองนะครับผมวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับใครอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์เสริมมาได้วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ